รถไถคูโบต้า L3218 SP นะครับ32แรงนะครับ เป็นตัว SP นะครับ คันนี้รถสวยใช้งานน้อยๆนะครับ รถปี65ใช้งาน400กว่าชั่วโมงนะครับนี่ดูนะครับ สีเดิมๆทั้งคันนะครับปากใบดันนะครับ สีไม่ค่อยถลอกเลยนะครับนี่ดูคานล่างนะครับ สีเดิมนะครับสีเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะด้านบนด้านล่างสีเดิมทั้งคันนะครับสติ๊กเกอร์ของเขาเดิมๆนะครับ412ชั่วโมง เดิมๆเลยนะครับ เบาะเดิมนะครับพวกซุ้มล้ออะไรพวกนี้เดิมหมดนะครับพวกนี้มันก็มีรอยถลอกบ้างนะครับวาง อุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับนี่นะครับแต่ยังดูว่าสวยอยู่นะครับ สีสันเดิมๆของเขาสวยอยู่นะครับ ฝาครอบเกียร์อะไรพวกนี้ไม่เคยแกะนะครับท่อนคลัตช์เดิมหมดนะครับไม่เคยแกะเลยนี่ไล่ไปข้างล่างนะครับ mark นะครับหัวน็อตอะไรพวกนี้เดิมๆนะครับ ด้านล่างก็ยังดูสวยๆนะครับ ซีล้อนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ คันส่งหน้าจะเป็นของเดิมโรงงานนะครับพวก mark นะครับตามจุดต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับ อันนี้ก็เป็นยางเดิมของเขานะครับนี่กระทะล้อสีเดิมๆนะครับ ดอกยางหน้าหลังดีนะครับ นี่ mark นะครับตามจุดต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับ รถยังอยู่ในเกณฑ์ว่าสภาพใหม่นะครับ สีเดิมๆนะครับแห้งๆดูง่ายๆนะครับทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ไม่เคยแกะนะครับซีลล้อซ้ายขวานะครับฝาบนนะครับ ท่อนนี้กาวเกลียวอะไรเดิมหมดนะครับ สวยๆเลยนะครับ รถสภาพใหม่ๆนะครับ เผื่อแบบลูกค้ามือใหม่นะครับต้องการรถสภาพใหม่ๆไม่จุกจิกนะครับก็ตัวนี้เลยนะครับ32แรงนะครับก็เป็นรถที่ เหมาะกับการใช้งานส่วนตัวนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะครับ ถ้าเกิดอะไรอะไรมันก็โอเคแล้วนะครับขยับขยายนะครับก็ค่อย ขยับรุ่นรถให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเนี่ยพวกแป๊บไฮดรอลิกอะไรเนี่ยเดิมๆนะครับ ก็ยังดูเงาๆอยู่นะครับหัวน็อตนะครับเดิมนะครับพวก เครื่องนะครับ mark จุดต่างๆนะครับอยู่ครบนะครับท่อนคลัตช์ท่อนเคิร์ดอะไรพวกนี้สีเดิมๆหมดเลยนะครับเนี่ยดูง่ายๆนะครับข้างล่างเดิมหมด ไม่เคยแกะเลยนะครับคันนี้3218 SP นะครับ32แรงนะครับ คันนี้ตัวรถมีใบดันหน้าแล้วก็ผานทวนนะครับ ราคาเปิดไว้ที่ 329,000 บาทนะครับ 329,000 บาท นี่นะครับ เครื่องเกียร์อะไรดีๆนะครับ จุดสัมผัสนะครับตึงๆนะครับตึงๆ ลองสัก3เกียร์นะครับ คือรถเป็นสภาพใหม่นะครับ ผมก็ลองเป็นอย่างนั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะครับ คือ ความรู้สึกนะครับในการขับนะครับดีเลยนะครับ ถ้าใครชอบรถแบบสภาพใหม่ๆนะครับก็จัดไปนะครับ เดี๋ยวผมเปิดฝาห้องเครื่องให้ดูนะครับ ก็ดูผ่านๆแล้วกันนะครับไม่มีอะไรเพราะมันเดิมๆนะครับเดิมๆทั้งคันนะครับ ไม่เคยแกะเลย เนี่ยนะครับดูนะครับ สวยๆเงาๆแบบ ดูแล้วมันสบายตา นะครับซื้อไปแล้วก็ ไม่อายข้างบ้านนะครับ ว่าแบบโอ้ซื้อรถแบบอะไรมาเนาะนี่ยังนึกว่าซื้อรถใหม่ เสียงเครื่องเสียงอะไรปกติเลยนะครับ ไม่เคยแกะไม่เคยอะไรเลยนะครับเดิมทั้งคัน น้ำนะครับปกตินะครับไม่ดันไม่ฟองนะครับน้ำวนปกติ อ่ะ ถือว่าโอเคเลยนะครับรถสภาพใหม่ๆนะครับ L40 เอ้ยไม่ใช่3218 SP นะครับ ปี65นะครับใบดันผันพวนนะครับราคาผมเปิดไว้ที่ 329,000 บาทนะ อุปกรณ์หลังนะครับถ้าเกิดจะเปลี่ยนเป็นตัดหญ้าก็ได้นะครับยังไงก็โทรมาคุยกันนะครับก็อาจจะขอราคานี้แหละนะครับราคาเต็ม329,000นะครับเป็นใบดันตัดหญ้าใหม่นะครับถ้าเกิดเป็นผานก็ลดไป 320,000ถ้วนนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้เปลี่ยนกรองทั้งหมดให้นะครับกรองอากาศกรองเครื่องกรองโซล่ากรองไฮผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับอันนี้เจ้าของเดิมเขายังไม่เคยเปลี่ยนยังเป็นกรองโรงงานอยู่นะครับอันนี้นะครับน้ำมันไฮดรอลิกผมก็ เช็คให้นะครับ <coughs> เติมให้นะครับถ้าเกิดมันขาดมันอะไรก็ เติมให้นะครับน้ำมันคันหน้าก็เหมือนกันนะครับอ่ะสนใจนะครับโทรมาได้เลยนะครับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์ระยองนะครับเบอร์โทรนะครับ0994945351นะครับ ID ไลน์ของผมก็0994945351นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับไม่ไกลก็ไม่ใช่ถ้าเกิดไกลๆนะครับก็แอดไลน์ผมนะครับวิดีโอคอลดูได้นะครับ ต้องการดูตรงจุดไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูฝากด้วยแล้วกันนะครับ